สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้พาทุกท่านมาพบกับเจ้าคุณปู่เหมือนเดิมครับผม คันนี้ นี่ครับ แอร์นะครับคันนี้ครับผม คุณปู่มีแอร์ครับผม PC60 นะครับผม รุ่น 7ครับตัวนี้ครับผม ใหม่ไทยเก่าเก่านอกนะครับผมนี่ รถจากญี่ปุ่นนะครับผมรถมือสองครับผม ตัวนี้จะมีตัว เกรดดินด้วยครับผม เครื่องนี้เนี่ยเครื่องนี้นี่ ฮะ เครื่องนี้หน่อย
สวัสดี
กี่
CD95
ฮะ
อันนี้โอ้
นี่ครับเครื่องครับผม นิ่มมากครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับผม เป็นตัวคอมมอนเรลครับผม เสียงนิ่มมากครับผม เงียบครับผม ฮะ เครื่องนี้นี่อันไหนสี่สูบ
เออ
นี่แรง
สวัสดี
โอ้โห
ช่าง CD95 KOMATSU
อ๋อเครื่อง CD95 นะครับ
วิโคตร
ของ KOMATSU นะครับผมเดี๋ยวนะ เว้ยพี่น้อง อ๋อตัวนี้นะครับผม นี่ครับผมโมเดล PC60 รุ่น 7 นะครับผมเป็น serial 59816 นะครับผม ตัวนี้ครับ เครื่องนิ่มมากครับผมตัวนี้ อันนี้เป็น KOMATSU นะครับ ก็จะมีรถจะมาขนดินนี่ครับ จีน่า
อยู่กับใครกันนะ
โอ้ยจีนะ จีจี
เป็นวันเพราะนี่เราให้เมียเจอ
มองไม่จีเองครับบุญ กระใส่ไหน
ใช่
กระใส่ไทยซีก็มีรถนี่ ใส่ชาติอ่ะ
ก็
ก็เบื่อโจแน่ นี่ครับผมโอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแน่ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับผม